ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วเนาะกับในเกม SAOIF นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการอัปเดต patch ประจำวันที่ 10 นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับว่าส่วนของการอัปเดต patch ในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็ส่วนของสำหรับรอบนี้เนี่ยก็คือจะมีส่วนของกิจกรรมนะครับ drop หินตีบวกด้วยเนาะแล้วก็มีส่วนของตู้ใหม่มาด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้แล้วก็มีส่วนของกิลแห่งกิลนะครับรอบที่ 35 นะครับก็มาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนของการอัปเดต patch กันเลยดีกว่าเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนของกิจกรรมครับ drop หินตีบวกก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอไปในส่วนของ หน้า patch ของเกมนี้ก่อนเนาะก็ส่วนแรกเลยเนาะก็คือจะเป็นส่วนของกิจกรรมครับ drop หินเสริมตีบวกเนาะถามว่าเกี่ยวกับอะไรก็คือเกี่ยวกับการลง dungeon raid boss ครับในชั้นที่ทางเกมเขากำหนดมาให้นะครับถ้าสมมุติเราลง raid boss ในชั้นนั้นๆเนี่ยผ่านนะครับเราก็จะมีสิทธิ์นะครับที่จะได้รับหินเสริมอาวุธตีบวกนั่นเองเนาะนะครับไปเลยนะครับถามว่าหินเสริมเนี่ยเป็นยังไงก็คือเป็นตามที่ รูปภาพที่ทางเกมเขาได้บอกมาเลยเนาะนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมถามว่าหินเสริมตีบวกอาวุธเนี่ยมีกี่ประเภทนะครับมัน drop ในส่วนของกิจกรรม drop หินเสริมเนาะก็คือจะมีทั้งหมด 3 ประเภทนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือจะมีหินเพิ่ม EXP เนาะแล้วก็ประเภทที่2นะครับก็คือหินที่สามารถที่จะได้รับทองมากขึ้นเนาะแล้วก็หินสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นหินที่เพิ่ม EXP ของสายต่างๆนั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของ3ประเภทหินเนาะที่มัน drop นะครับในส่วนของกิจกรรมอันนี้นั่นเองเนาะถามว่าไอ้ส่วนของชั้นต่างๆ ที่ทางเกมเขากำหนดมาให้เนี่ยถามว่ามีชั้นไหนบ้างก็คืออย่างแรกเลยนะครับก็คือหินเพิ่ม EXP เนี่ยก็คือจะมี drop ใน raid boss ก็คือชั้นที่ 3 20 แล้วก็ 85 นะครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือหินเสริมที่ได้รับทองมากขึ้นเนาะก็คือจะเป็นชั้นที่ 7 นะครับชั้นที่ 35 แล้วก็ชั้นที่ 91 นั่นเองเนาะนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือหินเสริมเพิ่ม EXP นะครับของสายต่างๆนั่นเองเนาะก็คือจะมีชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 9 ชั้น 10 11 12 13 14 นะครับก็คือจะมีส่วนของสายตามนี้เลยเนาะนะครับนะท่านผู้ชมครับนะ แล้วก็ส่วนของชั้น 25 27 40 47 50 61 75 แล้วก็ 81 นะครับนะก็คือจะมีหินเสริมตามนี้นั่นเองเนาะนะครับส่วนใครที่เล่นสายไหนอยู่ท่านผู้ชมก็สามารถไปลงชั้นตามนี้ได้นั่นเองเนาะเพราะว่าเขามีบอกอยู่นะครับนะท่านผู้ชม ออกจากแพทไปแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะครับก็คือจะมีชั้นตามนี้นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมนะโอเคเนาะใครที่เล่นสายไหนอยู่เนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถไปเก็บส่งของตามชั้นต่างๆได้นั่นเองเนาะส่วนของระยะเวลาของส่วนของกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ถึงวันที่ 17เนาะเดือนนี้นั่นเองนะครับนะหลังปิดเซิร์ฟนั่นเองเนาะก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับผมนะส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของนี่เลยนะครับกิลแห่งกิลรอบที่ 35เนาะก็มาแล้วนะครับใครที่มีกิลก็อย่าลืมไปลงเล่นกันด้วยเนาะแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่แล้วนะครับตู้ใหม่ในรอบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตู้ spy นั่นเองครับเป็น เป็นเหมือนกับ อย่างเงี้ย Spy Cyber สำหรับตู้ใหม่นั่นเองเนาะก็คือจะเป็นตู้นี้นั่นเองนะครับก็คือจะการันตีอยู่ที่3 step นั่นเองเนาะก็จะมีอยู่ทั้งหมด4 skill ด้วยกันครับก็คือ skill อาโก้นะครับ skill โต skill ซาจิแล้วก็ skill ชินอนนั่นเองเนาะเดี๋ยวผมหาอันนี้แป๊บหนึ่งอ่ะโอเคครับก็ส่วนของระยะเวลาการหมดเวลาของตู้นี้เนี่ยก็คือจะหมดวันที่9นะครับเดือนมิถุนายนนะครับตอนเวลาประมาณ 01:59 นาทีนั่นเองเนาะนะครับก็ส่วนของแต่ละ skill เนี่ย skill ทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่ skill แรกเลย ก็คือ skill ชีนอนนั่นเองเนาะ skill ชีนอนเนี่ยก็จะเป็นธนูธาตุมืดนะครับเป็น awake skill เนาะ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งไอส่วนของ skill ชีนอนอันนี้เนี่ยก็คือจะมีทั้งชาร์จเนาะแล้วก็โจมตีปกตินั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของการชาร์จก่อนครับการชาร์จเนี่ยมันก็จะทำ damage เนาะ1,560% นะครับให้กับ monster ทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ buff นะครับยิ่ง HP เราเหลือน้อยเนี่ยอัตราคียิ่งติดง่ายขึ้นนะครับเป็นเวลา 15 วินาที แล้วก็ buff อีก buff หนึ่งก็คือยิ่ง HP เราเหลือน้อยเนี่ยความเสียหายคียิ่งติดง่ายขึ้นเนาะนะครับเป็นเวลา 15 วินาทีนั่นเองนะครับอันนี้คือส่วนของการชาร์จเนาะของ skill ของชีนอนนะครับแล้วก็ส่วนของการโจมตีปกติอ่ะก็คือจะเป็นการทำ damage 970%เนาะให้กับศัตรูทั้งหมดเลย แล้วก็ buff นะครับยิ่ง HP เราเหลือน้อยเนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเนาะเป็นเวลา 20 วินาที แล้วก็ awake skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม rest เนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก 5%นั่นเองเนาะอันนี้คือ skill ชินอนนะครับ skill ต่อไปก็คือจะเป็น skill ส่วนของซาจินะครับซึ่ง skill ซาจิเนี่ยก็จะเป็นสายหอกเนาะเป็นธาตุน้ำนะครับเป็นมอน skill เนาะ skill ทำอะไรได้บ้างก็คือ 1 เลยนะครับทำ damage 1,550%ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยโบนัสนะครับ skill นี้จะแรงขึ้นอีก 500 หน่วยเนาะตามจำนวนการใส่ skill ของโตะนั่นเองเนาะแล้วก็ buff อีก buff หนึ่งก็คือฟื้นฟู HP 2,000 หน่วยนะครับเมื่อใช้ skill นี้นั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของ skill ของซาจินั่นเองเนาะส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของ skill อาโก้นะครับ skill อาโก้เนี่ยก็จะเป็นมีดสั้นธาตุดินนะครับเป็นมอ skill เช่นกันนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็คือทำ damage 1,400%จำนวน 3 ครั้งให้กับศัตรู1ตัวโบนัสเมื่อใช้ skill ธาตุดินเนี่ยศัตรูจะโดน skill นี้เนี่ยแรงขึ้นอีก 50%เนาะแล้วก็โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใส่ skill ซิสก้า1 skill หรือมากกว่าเนี่ยเราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 1,200 หน่วยนั่นเองนะครับอันนี้คือส่วนของ skill อาโก้เนาะถามว่าเป็นไงบ้างสำหรับ skill อาโก้ส่วนตัวคิดว่าเป็น skill มอน skill ที่ธรรมดานะครับนะท่านผู้ชมนะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของ skill ของอาโก้นั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของ skill สุดท้ายนะครับซึ่ง skill สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น skill ของโตะนั่นเองนะครับซึ่ง skill ของโตะเนี่ยก็จะเป็น slot buff นะครับเป็น slot buff เร่งความเร็วนะครับผมเขียนผิด <laughs> แป๊บหนึ่ง skill ทำอะไรได้บ้างก็คือสแกนหาไวรัสนะครับก็คือจะเป็นการต้านสถานะหิน 50%เนาะแล้วก็เพิ่มพลังนะครับก็คือจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 800 หน่วยนั่นเองเนาะแล้วก็ยาปะทะนะครับก็คือจะเป็นการเพิ่มฟู HP สูงสุด 1.2%ตามจำนวน HP ที่เรามีอยู่ทุกๆ 3 วินาทีนะครับอันนี้คือ skill ของโตนั่นเองเนาะถามว่าเป็น skill ยังไงบ้าง ส่วนตัวคิดว่าเป็น skill ที่ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ไหมก็เหมาะนะครับ เพราะว่าคือหนึ่งเลยเนาะคือมันมีฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีด้วย 800 หน่วย ซึ่ง 800 หน่วยเนี่ยถามว่าเยอะไหมส่วนตัวคิดว่าเยอะนะ แล้วก็ไอ้ส่วนของ skill เร่งความเร็วเนี่ยคือมันจะเพิ่มส่วนของระยะเวลาของ buff อีกนะครับ 7.5% ก็ถือว่าเป็น skill ที่ถามว่าดีไหม ส่วนตัวคิดว่าดีนะ แต่คนอื่นคิดว่ายังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะนี่คือส่วนของ skill ของโตนั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมโอเค อันนี้คือส่วนของ skill ทั้งหมดเนาะที่มาทั้งหมดนะครับในตู้นี้ถามว่าตู้นี้เนี่ยน่าเปิดหาไหม ส่วนตัวคิดว่า art อะมันเท่นะครับ แต่ skill ถามว่าน่าเปิดหาไหมส่วนตัวคิดว่า ก็เฉยๆมั้งเนาะอันนี้คือส่วนของตู้ใหม่นะครับตู้ spy นั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของการอัปเดต patch เนาะทั้งหมดนะครับที่มาในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามทำการอัปเดตข่าวสารเนาะของเกม SAOIF ไปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับผม